สวัสดีท่านผู้เชี่ยวชาญ ท่านคณะกรรมการและผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่าน ผมนายณรัฐพัฒน์ อินวิเชียร นักวิชาการประมงปฏิบัติการ กลุ่มวิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงามและพันธุ์ไม้น้ำ กองวิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืด ขอนำเสนอรายงานวิชาการเรื่อง ปัจจัยที่มีผลต่อความพร้อมของเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงาม ในจังหวัดราชบุรี นครปฐม และกรุงเทพมหานคร ในการเข้าสู่มาตรฐานการจัดการฟาร์มเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงาม ความสำคัญของปัญหา การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงามในปัจจุบันถือว่าได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายทั้งเพื่อการเป็นงานอดิเรกและเพาะเลี้ยงเพื่อเป็นอาชีพ ส่งผลให้มีธุรกิจการค้าการส่งออกเพิ่มมากยิ่งขึ้น ซึ่งในประเทศไทยนั้น สัตว์น้ำสวยงามส่วนใหญ่ได้มาจากการเพาะเลี้ยง แหล่งเพาะเลี้ยงปลาสวยงามส่วนใหญ่อยู่ในบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำ ทั้งในเขตกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด โดยเฉพาะในเขตภาคกลางและปริมณฑล ซึ่งเป็นแหล่งเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงามที่สำคัญ เช่นจังหวัดนครปฐมและจังหวัดราชบุรี ธุรกิจการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงาม สามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยง ทั้งในรูปแบบของการจำหน่ายภายในประเทศและการส่งออก ดังนั้นการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงามจึงนับเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่สร้างรายได้ให้กับเกษตรกร ทั้งประกอบเป็นอาชีพหลักหรืออาชีพเสริม โดยสัตว์น้ำสวยงามนั้นเป็นที่ต้องการทั้งภายในและต่างประเทศ ปัจจุบันการค้าสัตว์น้ำสวยงามมีการแข่งขันกันมากยิ่งขึ้น หากเกษตรกรและผู้ประกอบการไม่มีความพร้อมในการพัฒนาคุณภาพของสินค้าและการจัดการให้ได้มาตรฐานแล้ว จะทำให้ขาดโอกาสอันดีในการส่งออกและถูกกีดกันทางการค้าจากต่างประเทศ ซึ่งมีผลต่อรายได้และเศรษฐกิจของประเทศต่อไป ดังนั้นการศึกษานี้จะทำให้ทราบว่าเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงาม มีความพร้อมที่จะเข้าสู่มาตรฐานการจัดการฟาร์มเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงามมากน้อยเพียงใด และมีปัจจัยใดบ้างที่จะนำไปสู่ความพร้อมที่สูงขึ้น ซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาการผลิตสัตว์น้ำสวยงามให้ได้มาตรฐาน และมีคุณภาพเป็นที่ยอมรับของตลาดโลกได้มากยิ่งขึ้น วัตถุประสงค์ ข้อที่ 1 เพื่อทราบปัจจัยที่ส่งผลต่อความพร้อมของเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงาม ในพื้นที่จังหวัดราชบุรี นครปฐม และกรุงเทพมหานคร ในการเข้าสู่มาตรฐานการจัดการฟาร์มเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงาม 2. เพื่อทราบระดับความพร้อมของเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงาม ในพื้นที่จังหวัดราชบุรี นครปฐม และกรุงเทพมหานคร ในการเข้าสู่มาตรฐานการจัดการฟาร์มเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงาม วิธีการดำเนินการ ขอบเขตและขั้นตอนการศึกษา ทำการเก็บข้อมูลจากเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงปลาสวยงามเป็นอาชีพในจังหวัดราชบุรี นครปฐม และกรุงเทพมหานคร ระยะเวลา 1 ปี 6 เดือน ทำการศึกษาปัจจัยที่มีผลต่อความพร้อมของเกษตรกร ในด้านต่างๆ ได้แก่เพศ อายุ ระดับการศึกษา รายได้จากการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงาม จำนวนปีในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงาม หนี้สินจากการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงาม ความรู้เกี่ยวกับมาตรฐานการจัดการฟาร์มเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงาม การรับรู้ข่าวสารด้านมาตรฐานและการจัดการฟาร์มเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงาม และการจัดการฟาร์มโดยมีตัวแปรเป็นความพร้อมของเกษตรกรในด้านต่างๆ คือ ด้านวุฒิภาวะ ด้านประสบการณ์ และด้านแรงจูงใจ การเก็บรวบรวมข้อมูล การเก็บรวบรวมข้อมูลเก็บข้อมูลแบบสอบถาม แบ่งเป็น 7 ตอนด้วยกันคือ ตอนที่ 1 สภาพพื้นฐานทั่วไปของเกษตรกร ประกอบไปด้วยคำถามในเรื่องของเพศ อายุ สถานภาพสมรส ระดับการศึกษา รายได้รวม รายได้สุทธิ ประสบการณ์ในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงาม และหนี้สินที่เกิดจากการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงาม ตอนที่ 2 ข้อมูลการเพาะเลี้ยงและการจำหน่ายสัตว์น้ำสวยงาม ประกอบไปด้วยคำถามในเรื่องของการรับรอง ชนิดของสัตว์น้ำสวยงาม พื้นที่การดำเนินการ จำนวนบ่อและขนาดบ่อ ปริมาณการผลิตต่อเดือน ตอนที่ 3 ความรู้เกี่ยวกับมาตรฐานการจัดการฟาร์มเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงาม ซึ่งจะเป็นคำถามตามความรู้ความเข้าใจของเกษตรกร ตอนที่ 4 การรับรู้ข่าวสารและการฝึกอบรมสัมมนาที่เกี่ยวข้องของเกษตรกรภายใน 3 ปีที่ผ่านมา ตอนที่ 5 การจัดการฟาร์มเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงาม โดยทำการแบ่งระดับออกเป็น 3 ระดับ คือ การจัดการฟาร์มในระดับสูง ระดับปานกลาง และระดับต่ำ ตอนที่ 6 ความพร้อมของเกษตรกร ในการเข้าสู่มาตรฐานการจัดการฟาร์มเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงาม ในด้านวุฒิภาวะ ด้านประสบการณ์ และด้านแรงจูงใจ ตอนที่ 7 เหตุผลที่เกษตรกรไม่มีความต้องการในการเข้าสู่มาตรฐานการจัดการฟาร์มเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงาม ซึ่งจะเป็นการตอบคำถามแบบอัตนัย เปิดให้ใช้ความคิดเห็นส่วนตัว วิธีการดำเนินการในเรื่องของขนาดประชากรและขนาดตัวอย่างในการศึกษา การศึกษาปัจจัยที่มีผลต่อความพร้อมของเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงามในจังหวัดราชบุรี นครปฐม และกรุงเทพมหานคร ในการเข้าสู่มาตรฐานการจัดการฟาร์มเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงาม ใช้วิธีการสัมภาษณ์กลุ่มตัวอย่าง โดยสุ่มตัวอย่างเกษตรกรที่ยังไม่ได้เข้าสู่มาตรฐานการจัดการฟาร์มเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงาม ในพื้นที่จังหวัดนครปฐม ราชบุรี และกรุงเทพมหานคร โดยคำนวณขนาดตัวอย่างในแต่ละจังหวัดด้วยวิธีการของทาโร่ยามาเน่จำนวน 250 ราย โดยสมมุติค่าสัดส่วนเท่ากับ 0.5 และที่ระดับความเชื่อมั่น 95% วิธีการวิเคราะห์ข้อมูล วิธีการวิเคราะห์ข้อมูลใช้ 2 วิธีด้วยกันคือ วิธีที่ 1 สถิติพรรณนา ใช้การอธิบายลักษณะข้อมูลทั่วไปของกลุ่มตัวอย่าง โดยใช้ค่าสถิติร้อยละค่าเฉลี่ย ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน 2. สถิติอนุมาน ใช้การศึกษาข้อมูลโดยใช้โปรแกรมสำเร็จรูปในการทดสอบสมมติฐาน และใช้สถิติไคสแควร์ในการทดสอบ สรุปผลการศึกษา การศึกษาความพร้อมของเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงามในจังหวัดราชบุรี นครปฐม และกรุงเทพมหานคร ในการเข้าสู่มาตรฐาน การจัดการฟาร์มเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงาม จากเกษตรกรกลุ่มตัวอย่างจำนวน 250 ราย ระหว่างเดือนตุลาคม 2561 ถึงเดือนมีนาคม 2563 โดยการสัมภาษณ์ ผลการศึกษาสามารถสรุปผลได้ดังนี้คือ 1. สภาวะการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงามของกลุ่มเกษตรกรกลุ่มตัวอย่าง ผลการศึกษาสภาวะการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงามของเกษตรกร พบว่าเกษตรกรส่วนใหญ่เป็นเพศชาย มีช่วงอายุระหว่าง 41-50 ปี ส่วนใหญ่อยู่ในวัยทำงาน มีสถานภาพสมรส จบการศึกษาระดับประถมศึกษา เกษตรกรส่วนใหญ่มีรายได้รวมจากการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงามเฉลี่ยต่อเดือน โดยประมาณตั้งแต่ 15,000 บาทขึ้นไป มีจำนวนปีในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงามอยู่ที่ 11-20 ปี เกษตรกรส่วนใหญ่ไม่มีหนี้สินจากการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงาม และไม่มีการรับรองใดๆจากกรมประมง พบว่าสัตว์น้ำสวยงามที่เกษตรกรเลี้ยงมากที่สุดก็คือปลากัด เกษตรกรส่วนใหญ่มีพื้นที่ฟาร์มน้อยกว่า 10 ไร่ เกษตรกรส่วนใหญ่เลี้ยงสัตว์น้ำจืดสวยงามในวงบ่อซีเมนต์และบ่อซีเมนต์ มีปริมาณการผลิต 5,000 ถึง 10,000 ตัวต่อเดือน ใช้เวลาในการเลี้ยงต่อรอบ 3-5 เดือน ส่วนใหญ่เกษตรกรขายส่งภายในประเทศ มีความรู้เกี่ยวกับมาตรฐานการจัดการฟาร์มเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงาม พบว่าเกษตรกรส่วนใหญ่เป็นกลุ่มที่อยู่ในมีความรู้น้อย ช่องทางการรับรู้ข่าวสารที่เกี่ยวข้องพบว่าเกษตรกรส่วนใหญ่รับรู้ข่าวสารเพียง 1-2 ครั้งต่อปี รองลงมาคือไม่ได้รับรู้ข่าวสารใดๆเลย และส่วนใหญ่ไม่ได้รับการอบรมหรือสัมมนาใดๆที่เกี่ยวข้อง และพบว่าเกษตรกรที่อยู่ในกลุ่มที่มีการจัดการฟาร์มในระดับปานกลางและต่ำ อยู่ในจำนวนที่ใกล้เคียงกันคือร้อยละ 54.4 และ 43.2 ตามลำดับ ส่วนเกษตรกรที่มีการจัดการฟาร์มในระดับสูงพบเพียงร้อยละ 2.4 เท่านั้น ข้อที่ 2 ระดับความพร้อมของเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงาม ในการเข้าสู่มาตรฐานการจัดการฟาร์มเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงาม ผลการศึกษาความพร้อมของเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงามในการเข้าสู่มาตรฐานนั้น พบว่าเกษตรกรในภาพรวมส่วนใหญ่อยู่ในระดับปานกลาง มีองค์ประกอบย่อยของความพร้อมในการเข้าสู่มาตรฐาน 3 ด้าน ได้แก่ความพร้อมด้านวุฒิภาวะ ด้านประสบการณ์และด้านแรงจูงใจ อยู่ในระดับปานกลางเช่นกัน นอกจากนี้ยังพบว่าจากแบบสัมภาษณ์ ตัวเกษตรกรเองส่วนใหญ่ไม่พร้อมในการเข้าสู่มาตรฐานการจัดการฟาร์ม และเห็นว่าการเข้าสู่มาตรฐานไม่มีความจำเป็น เกษตรกรส่วนใหญ่ไม่มีความคิดเห็นใดๆเกี่ยวกับมาตรฐาน โดยส่วนที่มีความเห็นนั้นเห็นว่าไม่รู้จักมาตรฐาน และไม่มีเหตุผลที่จะต้องเข้าสู่มาตรฐาน ส่วนใหญ่คือมีการจำหน่ายสัตว์น้ำสวยงามเพียงภายในประเทศ ไม่มีความจำเป็นต้องยื่นขอรับรองมาตรฐานการจัดการฟาร์มเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงาม ปัจจัยที่มีผลต่อความพร้อมของเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงามในการเข้าสู่มาตรฐานการจัดการฟาร์ม ผลการศึกษาในกลุ่มเกษตรกรตัวอย่างพบว่า ปัจจัยที่มีผลต่อความสัมพันธ์หรือมีผลต่อความพร้อมของเกษตรกรได้แก่ การจัดการฟาร์มเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงาม ความรู้เกี่ยวกับมาตรฐาน การรับรู้ข่าวสารและจำนวนครั้งในการเข้าฝึกอบรมของเกษตรกร ข้อเสนอแนะ จากผลการศึกษาเรื่องความพร้อมของเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงามในพื้นที่จังหวัดราชบุรี นครปฐม และกรุงเทพมหานคร ในการเข้าสู่มาตรฐานการจัดการฟาร์มเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงาม ผู้วิจัยมีข้อเสนอแนะดังนี้คือ 1. ข้อเสนอแนะจากงานวิจัย ผลการศึกษาพบว่าเกษตรกรส่วนใหญ่รับรู้ข่าวสารทางราชการได้น้อย ดังนั้นจึงควรส่งเสริมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ให้ความสำคัญและแนะนำเกษตรกรในเรื่องของการจัดการฟาร์มที่ถูกต้อง พร้อมทั้งแนะนำถึงข้อดีในการเข้าสู่มาตรฐานการจัดการฟาร์ม ให้เกษตรกรมีความเข้าใจ และรับทราบถึงผลที่จะเกิดกับตัวเองและประโยชน์ต่อส่วนรวม ด้วยรูปแบบของการลงพื้นที่ การประชาสัมพันธ์ และควรมีนโยบายเพื่อเสริมสร้างความเชื่อมั่นของเกษตรกร ในการเข้าสู่มาตรฐานการจัดการฟาร์มเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงามในด้านต่างๆ เช่น ช่องทางในการจำหน่าย ราคาสัตว์น้ำสวยงามที่เป็นธรรม การสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ซื้อ การเพิ่มรายได้ และการช่วยเหลือจากภาครัฐและภาคเอกชนในด้านต่างๆ นอกจากนี้เกษตรกรยังต้องศึกษาหาความรู้ในเรื่องของมาตรฐานการจัดการฟาร์มเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงาม และมีการสร้างแรงจูงใจแก่ตนเอง มองเห็นข้อดีและประโยชน์ของการเข้าสู่มาตรฐาน เพื่อให้เกิดการพัฒนาระบบการจัดการฟาร์มให้ดียิ่งขึ้น เกษตรกรจะต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องของการติดตามข่าวสาร จากหน่วยงานราชการ และพยายามเข้าร่วมในการฝึกอบรมต่างๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อทราบถึงข้อดีและประโยชน์ในด้านต่างๆ ในการเข้าสู่มาตรฐานการจัดการฟาร์มเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงาม เพื่อสร้างแรงจูงใจ และนำมาซึ่งการจัดการฟาร์มสัตว์ และนำมาซึ่งการจัดการฟาร์มเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงามที่ดี สร้างความเชื่อมั่นให้สินค้าสัตว์น้ำสวยงามได้รับความน่าเชื่อถือในระดับสากล 2. ข้อเสนอแนะที่จะทำงานวิจัยในครั้งต่อไป ควรมีการศึกษาวิจัยเกษตรกรผู้ที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงามในการเข้าสู่มาตรฐานสัตว์น้ำสวยงามแล้วว่ามีความพร้อมในการเข้าสู่มาตรฐาน ในระเบียบอื่นๆที่เป็นประโยชน์ในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงามได้อย่างไร เช่นการขึ้นทะเบียนสถานประกอบการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเพื่อการส่งออกสอ3หรือการขึ้นทะเบียนสถานประกอบการรวบรวมสัตว์น้ำเพื่อการส่งออกหรือสอ4